การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย ชั้นเตรียมอนุบาล ครูประจำวิชา นางสาวนาตยา สิทธาพิทักษ์พงศ์ ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์ พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละออง พรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชาภาษาไทย การอ่านหน่วยโครงงานมือของฉัน เรื่องการอ่านพยัญชนะไทย กิจกรรมฝึกการอ่านออกเสียงพยัญชนะนอหนูและมอม้า การฝึกการอ่าน ครูฝึกวิธีการอ่านออกเสียงพยัญชนะได้ถูกต้อง ครูอ่านนำให้นักเรียนอ่านตาม จากนั้นให้นักเรียนอ่านเอง เด็กๆคะ เดี๋ยวเราไปทายปริศนาพาเพลินกันเลย ฉันคืออะไร อยู่ในที่รก เนื้อตัวสกปรก ลังแสนลกเอ้ย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไร อยู่ในที่รก เนื้อตัวสกปรก ลังแสนลกเอ้ย ไหนเด็กๆลองทายดูสิคะ ว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร ติ๊กตอก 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 เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลย พยัญชนะตัวอะไรคะ นอหนูนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ปริศนาพาเพลินข้อที่สองค่ะ เราไปดูคำถามกันเลย ฉันคืออะไร วิ่งไวสี่ขา วิ่งห่อไปมา ร้องว่าอีอี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไร วิ่งไวสี่ขา วิ่งห่อไปมา ร้องว่าอีอี ไหนลองทายดูสิคะ ว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร ติ๊กตอก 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 เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลย พยัญชนะตัวอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ พยัญชนะมอม้านั่นเอง เด็กๆคะ หยิบการอ่านคำภาษาไทยสถาบันวิจัยขึ้นมาเลยค่ะ ตามตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้ว เปิดไปที่หน้า ยี่สิบ เลยค่ะ เห็นไหมคะ ในหน้าที่ ยี่สิบ จะมีพยัญชนะทั้งหมด สอง ตัวนั่นเอง ตัวที่หนึ่ง นอหนู ตัวที่สอง มอม้า เดี๋ยวเรามาอ่านทีละหนึ่งพยัญชนะก่อนนะคะ เด็กคะ เมื่อเด็กๆเปิดไปที่หน้า ยี่สิบ แล้วใช่ไหมคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง นอหนู เดี๋ยวเด็กๆไปอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านพยัญชนะนอหนูให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ นอหนูขวักไขว่ จากนั้นให้เด็กๆอ่านตามคุณครูสามรอบนะคะ นอหนูขวักไขว่ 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 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ พยัญชนะตัวที่สองนะคะ มอม้า เดี๋ยวเราไปอ่านออกเสียงกันเลยนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ มอม้าคึกคัก จากนั้นให้เด็กๆอ่านตามคุณครูสามรอบนะคะ มอม้าคึกคัก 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 เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ คุณครูก็มีคำถามหลังสอนมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เราไปดูคำถามกันเลย พยัญชนะที่อ่านไปแล้วมีตัวอะไรบ้างคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ พยัญชนะที่อ่านไปแล้วมีตัวอะไรบ้างคะ ไหนเด็กๆลองทายให้คุณครูดูสิคะ ว่าพยัญชนะที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้มีตัวอะไรบ้าง ติ๊กตอก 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 หมดเวลาแล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ตอบคำถามของคุณครูได้ดีมากเลย เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย พยัญชนะตัวที่หนึ่ง นอหนู ต่อไปไปดูพยัญชนะตัวที่สองกันเลย มอม้า เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนการอ่านแล้วส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องรู้ต้องทำจำให้ได้ เด็กสามารถอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยได้แก่ นอหนู และมอม้า ได้ถูกต้องค่ะ ให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งให้ครูประจำวิชา เพื่อประเมินพัฒนาการของเด็ก เพื่อเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไป ให้ผู้ปกครองอ่านข้อความแสดงความคิดเห็นให้น้องฟังด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย